สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ทักทายกับ เอฟ ซี เฮ็ดงานไปนำเด้พี่น้องคุยกับ เอฟ ซี ไปนำ กำลังซีลถุงดินพี่น้อง กำลังซีลถุงดินผมก็จะใช้นี่แหละ เครื่องซีลของผมนะครับ ซีลถุงส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าประจำพี่น้องรับไปขาย ก็ทุกเช้านะครับ ผมก็จะออกส่งของ ก็สร้างอาชีพมานี่ก็ สี่ปีแล้วพี่น้อง จะเข้าห้าปีได้แล้วนะครับสำหรับดินปลูกหนุ่มนอนนานี่นะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง มันก็สิสร้างฐานลูกค้าไปเรื่อยคือกันนะครับ ถ้าเราเฮ็ดได้ มีคุณภาพสม่ำเสมอนะครับ อ่า เราก็สิสร้างภาพ มันก็สิไปเรื่อยๆนะครับ สร้างฐานลูกค้าไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดคุยนะครับ คือ เห็นนะครับ คือการหลอกลวงนะครับ คือการเทรดหุ้น การลงทุนต่างๆนะครับ คือจุดอ่อนของคนพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ก็คือความจน ความจนนี่มันทำให้คนคิดความว่าคิดว่า ความอยากรวยมันสำบายนะครับ แต่ที่จริงแล้ว นะครับ ตรงนี้สิเป็นจุดอ่อนนะครับ เฮ็ดให้คนที่อยู่เหนือกว่าเรา นะครับ สร้างโอกาสให้เขาหาเงินได้ การสร้างโอกาสให้เขาหาเงินน่ะ มันก็คือการโฆษณาชวนเชื่อนะครับ เขาก็บ่ได้หลอกพี่น้อง แต่ว่าเขาเว้าถึงนี่คือความรวย ความสบาย มีรถหรู มีบ้านหลังโต อยู่แบบสำบาย ผู้ใดก็ต้องการ นะครับ ต้องการหา หาชีวิตแบบนั้นนะครับ ฉะนั้นนะครับ คนจน คนเคยทุกข์เคยยาก อย่างเรานี่นะครับ มันก็สิมีจุดอ่อน ก็คิดแหละพี่น้อง ความรวยมันสำบาย แต่ที่จริงแล้วมันก็บ่แม่นดอกพี่น้อง มันบ่แม่นเสมอไป พี่น้องเคยเห็นบ่ว่า คนรวยนั่นนอนอยู่ซื่อๆบ่ได้เฮ็ดงานมีบ่ครับ ผมบ่เคยเห็นเดะ แต่ผมเห็นแต่ว่าคนรวยนี่ ก็ต้องเฮ็ดงานคือกันกับเรา นะครับ แล้วนะครับ เวลาคนพวกเขาเจ้ารวยมีโอกาสเหนือกว่าเราเว้าจั่งซี้ เรื่องการเทรด การสร้างโอกาสในชีวิต ก็คิดว่าตรงนี้อะสิสบาย มีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง สามแสน สี่แสนนะครับ บางคนเขาเอาไปลงนำเขาเบิด พี่น้อง แล้วโอกาสขาดทุน โอกาสเสี่ยงน่ะมันมีบ่ มีครับ มีมากๆ แล้วถ้าเราไปเว้าถึงว่าระวังเด้อเขาสิมาหลอก หรือว่าระวังเด้อหมู่เจ้าสิเจ๊งตรงนี้ก็ได้ ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ คนน่ะครับก็จะยกตัวอย่างว่าผู้นั้นเขาคือเฮ็ดรวย ผู้นี้ก็คือเฮ็ดได้ มันก็บ่แม่นทั้งเบิดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ การที่เขาเฮ็ดรวยนั่น เขาล้มมาจักรอบแล้ว เขาลุกขึ้นมาจักเทื่อ แล้วเขามีทุนอยู่เท่าใด ไอ้เรานี่เงิน สามสี่ แสนนี่ มันบ่พอยาใช้ดอก คันสิเอาไปลงทุนจั่งซี้ แม่นบ่ ให้คิดซะว่ามื้อหนึ่งน่ะ เราล้มลงมาเราสิมีทุนสำรองบ่ คันเราบ่มีทุนสำรองเราคือจบเดะ เงินพวกนี้สิหายวับไปกับตานะครับ แล้วเป็นหยังนะครับ พวกเว้าเรื่องนี้เขาถึงเอาความรวยความสำบายมาเว้าให้ฟัง ก็เพราะว่าเรานี่ไง เรานี่มีจุดอ่อน จุดอ่อนคือความอยากรวย ความอยากสำบาย เขาก็เอาตัวนี้มาขายให้เรานะครับ แล้วบางคนก็สิว่า เอ้า แล้วคนรวยรวยนี่ เขาบ่หลอกเราดอก เขาบ่ต้มเราดอก เขาบ่ตั๋วเราดอก มันแม่นครับ เขาบ่ต้มบ่ตั๋วเรา แต่ก็อย่าลืมว่าเราน่ะมันขาดประสบการณ์ คันเราล้มลงไปแล้วมันบ่มีผู้ใดรองรับเราได้เดะนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเงินของคนจนๆนะครับ แม้แต่เงินบาทหนึ่ง ห้าบาท สิบบาท เมื่อรวมหลายๆคนมีคนเชื่อเขาหลายๆคนนี่ มันเป็นเงินเท่าใดพี่น้อง มันเป็นเงินบ่น้อยเดะเอาไปลงทุนน่ะ ให้คิดเบิ่งครับ ให้คิดเบิ่ง อันนี้เว้านี่บ่แม่นว่าบ่อยากให้พี่น้องบ่เชื่อเดะ แต่ลองพิจารณาดูว่านะครับ หนทางที่เราจะเดินน่ะ เรามีประสบการณ์บ่ หรือเราน่ะล้มลงมาแล้ว เราสิมีโอกาสแก้ตัวบ่นะครับ อย่าคิดถึงแต่ความรวย อย่าคิดถึงแต่จุดหมายข้างหน้า บางคนบอกว่าถ้าจะเดินให้มองที่จุดหมายนะครับ อย่ามองปัญหาข้างๆ มันบ่แม่นครับ เราสิย่างไปนี่พี่น้อง ย่างไปขึ้นเขานี่สมมุติ ก่อนสิขึ้นเขานี่ เคียไม้ หนาม ต้องเหยียบอยู่แล้วนะครับ สั่วสิฮอดยอดเขา อย่าคิดว่าการไปยืนอยู่บนยอดน่ะ มันมีความสุข มันก็บ่แม่นเดะครับ มันอาจสิมีความทุกข์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เว้าให้ฟังนะครับ ว่าให้คิดเบิ่งครับว่าสั่วสิไปฮอดนี่ ย่างไปข้องเคียไม้ล้มแล้วล้มอีกเอ้า ก็แค่ย่างซื่อซื่อนี่ก็ยังเมื่อยแล้ว ก็ยังท้อแล้ว แต่ว่าไอ้นี่เอาปัญหาเรื่องเงินเข้ามานี่ มันสิเมื่อยสิท้อบ่ แล้วโอกาสแก้ตัวของเรามันสิมีบ่นะครับ ก็อย่าไปเชื่อหลายนะครับ ก็คือกัน อย่า อย่าเชื่อผมหลายคือกันนะครับ ก็ลองคิดเบิ่งครับว่าการเอาเงินไปลงทุน หรือว่าเป็นแชร์ลูกโซ่จั่งซี้นะครับ มันบ่มีไผที่ร่ำรวยจากนี้นะครับ คนที่ร่ำรวยจากนี้ก็คือคนอยู่เทิง คนที่มาสร้าง มาสร้างแนวความคิดให้เราอยากรวยนี่ล่ะ เขาน่ะรวย แต่เราน่ะสิทุกข์นะครับ หายวับไปกับตาพี่น้อง เงินน่ะนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ เดี๋ยวผมสิจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม